ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหว่าไงครับคุณตาว่าไงครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ว่าแปลกๆในตัวหลังน่ะ
มึงมึงมึงไม่ใช่ไรตามึงง้างมึงง้างไอ้นี่นี่
I'm part-time worker.
I am a part-time worker อ่าสวัสดีครับอ่าช่างเป็นวันที่ดีเหมาะกับการเริ่มงานนะลูกค้าครับลูกค้าสวัสดีครับคนที่ว่าขอสแกนกรรมก่อนเลยไอ้สีเหลืองนี่คือยังไง
ฟาดดิครับรออะไรอ่ะ
ใช่หรอลอง
I am part-time worker.
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ขอขอโทษครับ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 เสียงเสียงในหัวผมมันทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
<laughs> <laughs>
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับไอ้เหี้ยมึงนี่นะ
เขาจะจ่ายเงิน
เชิญครับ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 ติ้งหน่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮันแน่ซื้อเยอะนะฮะ
วางดีๆไม่เป็นเหรอวะของอ่ะ
เอ่อทั้งหมดสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเยนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่าทางมึงนี่ไม่น่าไว้ใจนะเออคิดตั้งไงคิดตั้งไงคิดตั้งโอเคครับครับขอโทษครับขอโทษขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครับขอบคุณครับอร่อยเฮ้ยมึงแอบกินมึงแอบ
แล้วดู นี่เลยไอ้นี่ยืน
I'm
ยืน
กินมึงแอบ
part-time
แดก
กิน
worker.
แล้วมึงไงอะไรประสิทธิโชคปะเนี่ย
เฮ้ยคนนี้อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา
ประสิทธิโชค
เดี๋ยวเถอะมึง กูจะหลอกให้ขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย ในฐานะที่ไม่เรียกกูประสิทธิโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมคิดตังค์ครับผมฮันแน่ถ้าท่าโคตรแรปโย่เลยครับบิดอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวก็ซัดให้หรอกขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลูกค้าขอบคุณครับอิราชัยมาเซมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งพ่อไปเซตต้นหรือไงล่ะฮะมึงอะไรของมึงเนี่ย
I'm part-time worker.
เอ้าเอ้า ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับคุณลูกค้าแต่งตัวเฮี้ยของมึงเนี่ยแต่งตัวไม่ถูกจริตอะ
โน่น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 
ไอไหนไอไหนไอไหนอ่ะแน่อร่อยอร่อยมากไหม
ไอ้เหี้ยจะแดกอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย อร่อย
Part-time
อร่อยมากไหม
อร่อยเฉยอะ
ไม่รู้จักจ่ายตังค์เฮ้ยมึงขโมยปะเนี่ยมึงขโมยปะเนี่ย
ชัวร์กูว่าชัวร์หวดแม่งเลย
ไม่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 ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไอสัตว์เสียงในหัวมึงทำงานไงนะเฮ้มีคนนอนหลังร้านเดี๋ยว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 สบายไปไหมลุง
ไม่ใช่ที่นอน
อ่ะ ไอ้ใช่ไม่ใช่
I am part-time worker.
ไม่ใช่เรื่องเลยมึงมาสุมไฟมึง อุ่นมากไหม
I am part-time worker.
มึงอุ่นมากไหมต่อหน้าต่อตากูเลย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ
ลุกลุกแอดมี
เรียก
Part-time
อะไร
ถ่ายรูป
worker.
ไอ้เหี้ยสิทธิส่วนบุคคลมึงขอถ่ายลงถ่ายรูปขอโทษครับคุณลูกค้าผมไปกำจัดขยะมาครับขยะหลังร้านมันค่อนข้างเยอะครับขอบคุณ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 ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับฮันแน่
ถ่ายรูป หลังร้านอีกแล้ว
เออฮันแน่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่มึงมึงมาทำอะไรมาทำอะไรมาซ้อมอะไรสัตว์มาซ้อมตีลังกาในร้านกูขอโทษครับขอโทษครับขอโทษรอครับ
Part-time worker.
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยนี่เขามายืนคุยโทรศัพท์เกะกะหวดมันดิหวดมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตลกตลกมากไหมตลกมากไหมไอ้ที่ซื้อของไม่ที่คุยโทรศัพท์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ
ใช่ใช่
ได้ครับผมได้ครับผม
ไอ้เหี้ยมีคนไปยืนไปยืนกินอีกแล้วน่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แกน
อ่ะโอ้โห
โอ้ไม่ได้ยืนว่ะ
มึงเอาสุด มึงคิดว่าเป็นบ้านมึงหรือไงไอ้ไอ้ไอ้ระยำไอ้เจ๊ที่เขาเดินย่องๆแปลกๆนะท่าทางไม่น่าไว้ใจนะ แต่เขาคือคุณลูกค้าสวัสดีครับคุณลูกค้า บริการทุกระดับประทับใจครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาถีบตู้ เอ ที เอ็ม กูได้ไง มึงมึงมึงอะไรมึงอะไร มาพังข้าวของเดี๋ยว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 สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ อ๋อซีเรียสยี่ห้อนี้ดีนะครับยี่ห้อนี้ดีขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ที่มีคนเต้น B-boy มันใช่ที่ซ้อมเต้นไหมมันใช่ที่ซ้อมเต้นไหมโอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ที่ซ้อมเต้น โอ้ยไอ้เหี้ย ซูเปอร์ฮีโร่มึงซูเปอร์ฮีโร่พ่อเขาเป็นออไหมมั้งไอ้เหี้ย
เพราะว่าฉันมาแล้ว
เศษสวะไม่มีใครต้องการไร้อารยธรรมพวกขี้หมาส่งมาเกิด ทะลุถุงยางมาเกิดสร้างความน่ารำคาญให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอไปจัดการก่อนขอไปจัดการก่อน อย่าเพิ่งกดเรียกดิ มึง ง่วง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 ก็นอนไป โอ้โหนอนดู ไอ้เหี้ยแล้วมึงล้างให้กูด้วยนะไอ้เวร ใครอีกอะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมึงเดินไปไหน
มันหายไปไหนคนหนึ่งวะ
อีกตัวอยู่ไหนอะ เออ โอ้โหโอ้ แล้วร้านกู มึงลงมานี่เลย มึงลงมานี่เลยโอ้ยเหี้ยฟาดรถระเบิดเลย แล้วกูซ่อมยังไงทีนี้ ทิปหายหมดแล้วร้าน แป๊บนะ มึงคือลูกค้าไหมไม่รู้แต่กูไม่ชอบหน้ามึงเลยอะ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เหี้ยสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอิราชัยมาเซ
ไอตัวหลัง
มึง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห มึงจะสู้ไหม มึงก็ไม่น่าใช่คนดี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าวางได้เลยครับผม ร้านกูเละหมดแล้วเฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นอกนอก ไอตัววิ่งหนีกันเด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นก็ใช่เหรอ
เออ
มึงจะโอ๊ยมึงมาทุบร้านกูทำไมไอ้เวน แม่งมึงมึงก็จะเข้าแอบเข้าหลังร้าน ดูดหรี่มาดูดหรี่มาดูดหรี่ป้ายห้ามดูดบุหรี่มึงเห็นไหมมึงเห็นป้ายห้ามดูดบุหรี่ไหม
น่ะวิ่งอยู่น่ะยังวิ่งไม่สุด
อะไรเนี่ยมึงเอาอะไรมา เฮ้ยมึงบากี่เหรอไอ้เหี้ยมึงกล้ามโตอะไร มึง ไปวิ่งที่บ้านไหม ไปวิ่งที่บ้านไหมไอ้เหี้ยไม่มีใครมาซื้อของกูละมั้งมีแต่พวกมึงเนี่ย อ๋อมีมีมีขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไปกำจัดขยะมานิดหน่อยครับ ขอบคุณครับเวลาใช้มาเซ ร้านกูเป็นรูเป็นอะไรหมดแล้วเนี่ย แม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบกินไหมเนี่ย มึงมาปาแคสบอลอะไรตรงนี้ <laughs> อาสางนี้มึงโจรแน่นอนมึงไม่ใช่คนหวังดี ครับคุณลูกค้าครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชีวิตมึงแหละวุ่นวายเลยนะ
เชิญครับเชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับโอ้เยอะของเยอะนะฮะดูแลผมดีนะเออ สามรอบเลยเหรอครับ มึงรอบนี้ไม่น่าใช่ มาส่องอะไรเนี่ย อะไรอะไร มึงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะไอ้เปียโนนะเดี๋ยวก่อนนะกูเล็งอยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาไหนอีกชิ้นหนึงอะ
ยังไม่หมด ที่พื้นเปล่า
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลย วางของเป็นเรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นเรื่องเป็นราววางของเป็นเรื่องเป็นราว ทีหลังวางให้ดี มึงไปออกกำลังกายที่บ้านไหม ให้คิดบวกไว้บวกหน้ามึงอะอ้าว อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับก็บอกให้คิดบวกผมก็บวกเลย รอดไปนะรอดไปนะมึงเดินกลับไปคิดตังค์นะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวางวางได้เลยครับวางได้เลยครับ ไปล็อกหนมแต่ได้คุกกี้แปลกๆนะ เฮ้ยใครยืนหลับวะเสียงกลโอ้โหโอ้โหมึงกลับไปนอนบ้านไหมเฮ้ยมึงวิ่งหนีอะไรอ่ะ ก็วิ่งเฉยๆนี่หว่า ผมผมจะไม่ฟาดคุณตาคุณตา ผมจะมองคุณตาในแง่ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมวางเลยครับวางได้เลยครับวางได้เลยครับวางหล่นโดนฟาดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหว่าไงครับคุณตาว่าไงครับมีอะไรผมช่วยไหมครับ
ว่าแปลกๆในตัวหลังน่ะ
มึงมึงมึงไม่ใช่ไรตามึงง้างมึงง้างไอ้นี่นี่ แควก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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจใจใจไม่เอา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 
ใครเขาไปเต้นอยู่ตรงนั้นอะ
เต้นบีบอย มึงมาซ้อม มาซ้อมอะไรในร้านกู มึงอยากจะสู้เหรอ มาดี ชุดมึงนี่ไม่เคยเป็นคนดีเลยชุดนี้ เฮ้ยเพนกวินนี่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยหลบได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันแอบแดกอะไรล่ะ เฮ้ยตีเพนกวินไม่ได้เหรอ แล้วมันเอาไปทำไงอะ เอาไงดีวะ เฮ้ยแล้วมาขุดต้นไม้กูทำไมเนี่ยมึงอีอี ปลูกคืนกูด้วย กูไม่เคยไว้ใจตัวนี้เลย ไป เฮ้ยโอ้โห กูคิดไม่ผิดเลยที่ไม่ไว้ใจมึง มึง ไอ้เหี้ยน่าเกลียดลงไป
มีเจชุดขาวอีกนะ
โอ้โห อยู่บ้านไหม
ฟาดเลยมึงฟาดเลย
มึงไม่ใช่คนดีแน่นอน มึงไม่ใช่คนดีแน่นอน ไอ้เหี้ยเสียงในหัวกูทำงานดีแล้ว
ทุกคนเข้าออฟฟิศมึงอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่คนดี อ้าว โอ้หมดเวลางานละ เออ โอ้โห ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะ ที่แบบวันนี้เป็นวันที่หนักมาก ก็เป็นเรื่องจริงที่นายจัดการกับพวกป่วนร้านได้ แต่ถ้านายไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ตามฉันจะไปเที่ยว หมายถึงว่าอ่าเที่ยวธุรกิจ ช่วยดูแลร้านสักสักเดือนหนึ่งได้ไหมอ่าฮะ ซัดมึงก่อนเลยได้ไหมเนี่ย มึงจะไปเที่ยว จะไปเที่ยว อุ้ย I'm sorry นะ กูออก
ไอชีเป็นกดเลย
เกมดี very good นี่แหละว่าที่ Game of the Year
อ่ะ